ตั้งแต่ฉันซื้อเครื่องช่วยฟังแบบนำเสียงผ่านกระดูกให้กับผู้สูงอายุที่บ้านเธอก็ดีใจมาก เครื่องช่วยฟังนี้แตกต่างจากการออกแบบแบบดั้งเดิมการออกแบบแบบห่วงเกี่ยวช่วยให้ไม่หลุดแม้ในขณะเคลื่อนไหวและยังสามารถชาร์จได้ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ มี 48 ช่องในตัวที่สามารถลดเสียงรบกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคุณภาพการสนทนา มีการปรับระดับเสียงได้ 12 ระดับและโหมดลดเสียงรบกวน 2 รูปแบบเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีระดับการสูญเสียการได้ยินที่แตกต่างกัน การสูญเสียการได้ยินมาหลายปีทำให้ฉันไม่คาดคิดว่าเครื่องช่วยฟังนี้จะทำให้เธอได้ยินได้ชัดเจนขนาดนี้ด้วยเครื่องนี้ไม่ต้องตะโกนเสียงดังเพื่อสื่อสารกับครอบครัวอีกต่อไป เลือกเครื่องช่วยฟังนี้ที่รวมเทคโนโลยีการแยกเสียงแบบเปิดเพื่อลดเสียงรบกวนอย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ชัดเจนไม่เพียงแค่ได้ยินแต่ยังได้ยินชัดเจนขึ้น ตั้งแต่ฉันซื้อเครื่องช่วยฟังนี้ให้แม่เธอโทรหาฉันทุกวันไม่เพียงแค่ได้ยินชัดเจนขึ้น แต่เธอยังพูดได้มีเหตุผลมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้น หากคุณมีคนในครอบครัวที่มีปัญหาการได้ยินรีบให้พวกเขาลองใช้เครื่องช่วยฟังนี้แม้ในสภาพแวดล้อมตลาดที่มีเสียงดังก็สามารถลดเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพขยายและฟื้นฟูเสียงมนุษย์ได้อย่างแม่นยำเสียงชัดเจนสะอาดการสื่อสารราบรื่น แม้แต่ผู้ที่มีการสูญเสียการได้ยินระดับปานกลางถึงรุนแรงก็สามารถได้ยินได้ชัดเจน คนที่อยู่หน้าจอหากคุณไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดใช้เวลา 5 วินาทีคลิกที่ลิงก์ด้านล่างซื้อเครื่องช่วยฟังให้กับผู้สูงอายุที่มีการสูญเสียการได้ยินที่บ้านดูว่ามันช่วยได้หรือไม่ ทดลองฟรีจนกว่าจะพอใจไม่พอใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวน